ผู้หญิงทำงานที่บริษัทของสามีในตอนกลางวัน
女人白天在丈夫的公司当一个默默无闻的小保洁，
ในฐานะแม่บ้านที่ไม่เป็นที่รู้จัก ตอนกลางคืน
晚上就回到他八千平的别墅睡觉。
ก็กลับไปนอนที่วิลล่าขนาดแปดพันตารางฟุตของเธอ
就连她白手起家的总裁丈夫都不知道她的真实身份。
แม้แต่สามีที่สร้างตัวเองขึ้นมาเป็นประธาน ก็ยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเธอ
直到这天，公司因经营不善被人上门讨账，
จนกระทั่งวันนั้น บริษัทประสบปัญหาจากการบริหารที่ไม่ดี ถูกคนมาทวงหนี้
这才发现女人的身份不简单。
จึงได้รู้ว่าตัวตนของผู้หญิงไม่ธรรมดา
原来女人的真实身份是世界首富的亲妈，
ที่แท้ตัวตนที่แท้จริงของผู้หญิง คือแม่ของมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก หรือเป็นภรรยาที่หายไปนานของประธาน
还是总裁失散多年的妻子。而她之所以伪装身份当保洁，
และเหตุผลที่เธอปลอมตัวเป็นแม่บ้าน
只是为了陪伴意外失忆的丈夫。
ก็เพียงเพื่อ อยู่เคียงข้างสามีที่ประสบอุบัติเหตุจนความจำเสื่อม
就在女人掏出照片怀念丈夫时，
ขณะที่ผู้หญิงหยิบรูปออกมา เพื่อระลึกถึงสามี
却意外发现丈夫遭人绑架，
กลับพบว่าสามีถูกลักพาตัว
于是她二话不说就冲了上去。
ดังนั้นเธอจึงไม่พูดอะไรและวิ่งเข้าไป ปล่อยฉันเถอะ สาวสวย เธอกำลังหาความตาย
别动，
อย่าขยับ
老娘我可不是好惹的！
ฉันไม่ใช่คนที่ถูกทำร้ายง่ายๆ
报警，快报警啊！
รีบโทรแจ้งตำรวจเถอะ
你小小年纪不学好，
เธออายุน้อยแต่ไม่เรียนรู้สิ่งที่ดี
我要替你妈
ฉันจะสอนเธอแทนแม่ของเธอ
好好教育教育你。
สอนเธอให้ดี สาวสวยเธอกำลังหาความตาย เยซูอย่า ระวัง เยซูอย่า ถึงตาคุณแล้ว หนุ่มหล่อ เกี่ยวกับอะไรพวกคุณ เกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวคุณก็จะรู้ อยากทำอะไร รีบหนีไป เยซูอย่า ทำไมคุณถึงโง่แบบนี้ ต้องปกป้องฉันให้ถึงที่สุด เพราะว่าคุณเป็นของฉัน เยซูอย่า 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 แม่ โจดี เร็ว เตรียมเครื่องกลับประเทศ แม่ของฉันอาจจะมีเรื่อง
别着急，你逃不出我的手掌心。
โม คุณหนีออกจากมือฉันไม่ได้ นี่คือสัญญาของเรา คุณดูมันก่อน
先别看合同，来，
ไม่ต้องดูสัญญาก่อน มา มา
陪我喝一杯。
มานั่งดื่มกับฉันหน่อย ขอโทษฉันไม่ดื่มเหล้า
你说不喝
คุณบอกว่าไม่ดื่ม
就不喝。给老娘喝！
ก็ไม่ดื่ม ให้ฉันดื่ม โมหยานหง คุณทำเกินไปแล้ว เชิงเฉินชวน
在那之后，我就发觉
หลังจากนั้น ฉันก็เริ่มรู้
只有你
มีแค่คุณเชิงเฉินชวนที่คู่ควรกับฉัน
配得上我，就不信
ฉันไม่เชื่อ
还有我
ยังมีผู้ชายที่ฉันโมหยานหงจัดการไม่ได้ โมเรื่องพังแล้ว มีคนทำความสะอาดโผล่มา
清洁
คนทำความสะอาด กลุ่มหนุ่มหล่อ
一起干什么事？
ทำอะไรอยู่
连个清洁
จัดการคนทำความสะอาดไม่ได้เลย โมขออภัย ถึงแม้ว่าจะจับคนไม่ได้ แต่เราได้ทำให้การกู้เงินของเชิงเฉินชวนยุ่งเหยิง การกู้เงินจากธนาคาร ฉันได้ทำข้อตกลงกับเจ้าหนี้ที่ใหญ่ที่สุดของคุณแล้ว ได้บรรลุความร่วมมือ
一旦你
หากคุณไม่สามารถชำระหนี้ได้
整个中国集团
กลุ่มจงเหอทั้งหมด
都将是
จะเป็นของโจจิงหลาน
而你
และคุณ จะเป็นของมอหยานหง
莫艳红的，
คุณจะหนีไม่พ้นจากมือของฉัน
定逃不过我的手掌心。
ขอแจ้งให้ทุกคนทราบด้วยความเสียใจ การกู้เงินจากธนาคารไม่สามารถขอได้สำเร็จ ส่งผลให้บริษัทไม่สามารถชำระหนี้จำนวนมากได้ ดังนั้นบริษัทจึงไม่ต้องยื่นขอเป็นล้มละลาย แน่นอน ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ ล้วนมีความสามารถมาก ด้วยความสามารถของทุกคน แม้จะไปที่บริษัทอื่น ก็สามารถสร้างผลงานได้ ปีเหล่านี้ทุกคนได้ร่วมทำธุรกิจกับฉัน ลำบากมาก เงินเหล่านี้เป็นเงินชดเชยที่บริษัทให้กับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ได้ทุ่มเทมาตลอด แกะ แกะ ขอบคุณท่าน ฉันมีเรื่องจะพูด
说，一个清洁工
คนทำความสะอาดก็มีสิทธิ์พูด
也配说话？虽然你就是个清洁工，
ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นแค่คนทำความสะอาด
但是咱谢总，
แต่ท่านเช็คซื่อสัตย์ คุณได้ช่วยชีวิตท่านเช็ค
你既然救了谢总，谢总啊，肯定不会不给你钱的。
ท่านเช็คจะไม่ปล่อยให้คุณไม่มีเงินแน่นอน
王总，
คุณมาเข้าใจผิดแล้ว
您误会了，我不是这个意思。
ฉันไม่ได้หมายความแบบนี้ เรื่องครั้งที่แล้วต้องขอบคุณคุณ สบายใจเถอะ เงินชดเชยในครั้งนี้ บริษัทก็เตรียมให้คุณด้วย
您真误会了，
คุณเข้าใจผิดจริงๆ ตอนนี้บริษัทกำลังเผชิญกับความยากลำบาก
现在公司正面临困难，
ฉันจะสามารถในช่วงเวลานี้ได้อย่างไร
我怎么能够在这个时候要这些钱？
ต้องการเงินเหล่านี้
这个卡里
ในบัตรนี้ก็ไม่รู้ว่าข้างใน
不知道是多少钱，
มีเงินเท่าไหร่ คุณเอาไปก่อนเถอะ
您先也是我的一点心意，
นี่ก็เป็นน้ำใจเล็กน้อยของฉัน
希望
หวังว่าจะช่วยบริษัทผ่านพ้นวิกฤตนี้ได้
能够帮公司渡过难关。
ตอนนี้บริษัทมีหนี้สิน
现在公司欠债十个亿，就你那三八两
หนึ่งพันล้าน แค่เงินน้อยนิดของคุณ
估计呀，
คาดว่ายังไม่พอให้เจ้าหนี้ได้เลย
还没有那些债主们塞牙缝呢。
คุณมารองประธานพูดน้อยลงหน่อย คุณเย่ ฉันรับน้ำใจของคุณแล้ว นี่คือเงินชดเชยที่บริษัทให้คุณ สองหมื่นหยวน รับไปเถอะ ไม่ต้องขอบคุณแต่ฉันไม่สามารถรับได้
把钱给我放下！
วางเงินไว้ตรงนี้เถอะ คุณเชิงเฉินชวนฉันไม่สามารถรับได้จริงๆ อย่าวางเงินไว้ตรงนี้
谁都
ใครก็ห้ามขยับ มีเงินให้คนงานพวกนี้
有钱给这些破打工的分，没钱给
ไม่มีเงินให้ฉันใช้หนี้
你真
คุณคิดว่าฉันเป็นคนโง่จริงๆเหรอ
大头吗？
เงินเหล่านี้เป็นเงินชดเชยสำหรับพนักงาน ฉันมีหนี้สินที่ต้องจ่ายให้คุณ รอให้บริษัทล้มละลายและชำระบัญชีเสร็จ ฉันจะจ่ายคืนทั้งหมดอย่างแน่นอน เมื่อชำระบัญชีเสร็จ ตอนนั้นฉันจะไปหาคุณที่ไหน
我们谢总说话算算数，
ท่านเช็คซื่อพูดอะไรถือว่าจริงเสมอ
他说的
เขาพูดแล้วต้องทำให้ได้
一定做到。
กรุณารอสักครู่
您再等等，再等等。
คุณเป็นใครกันแน่ ไปให้พ้น คนทำความสะอาดคนหนึ่ง
也配在我面前指手画脚？
ไม่มีสิทธิ์มาชี้นิ้วสั่งฉัน ฉันบอกคุณนะ ที่คุณเป็นหนี้ฉันสิบล้าน คืนให้ฉันทันที ไม่อย่างนั้นฉันจะขุดอวัยวะคุณไปขาย คุณกล้าหรือ นั่นคือการกระทำผิดกฎหมาย รู้ไหม
你什么
คุณเป็นใครกันแน่
竟敢
กล้าพูดจาแบบนี้
跟我们
กับท่านโจพูดแบบนี้ ยังไม่รีบคุกเข่าขอโทษฉันอีกหรือ ท่านโจของเราช่างดีจริงๆ คุณพูดประโยคนี้หมายความว่าอะไร ดังที่กล่าวว่ารู้จักก้าวหน้าและถอยหลัง ผู้ที่รู้จักได้รู้จักเสียคือผู้หญิงที่ฉลาด ฉันได้สร้างความสัมพันธ์กับหัวหน้าใหม่ล่วงหน้า
好好关系，这没什么问题。
นี่ไม่มีปัญหาใช่ไหม
你可是谢总一手提拔起来的，现在公司遇到困难，
คุณคือคนที่ท่านเช็คซื่อสนับสนุน ตอนนี้บริษัทประสบปัญหา คุณไม่เพียงแต่ไม่ช่วย
你反倒
กลับทำให้สถานการณ์แย่ลง
你还是
คุณยังเป็นคนอยู่ไหม
你一个小小的清洁
คุณเป็นแค่คนทำความสะอาดคนหนึ่ง
居然
กล้าถามฉันด้วยน้ำเสียงแบบนี้ได้อย่างไร มาที่นี่ รีบโยนเธอออกไป หยุดเถอะ คุณอยากก่อกบฏเหรอ ตอนนี้ฉันยังเป็นประธานกลุ่มจงเหออยู่ คุณยังไม่มีสิทธิ์ที่จะทำตัวเหลวไหลที่นี่ แต่ถ้าคุณไม่สามารถนำเงินสิบพันล้านนี้ออกมาได้ งั้นกลุ่มจงเหอก็จะเป็นของคุณโจแล้ว
就是周总的了。
คุณเซี่ย อำนาจของคุณโจนั้นใหญ่เกินไปจริงๆ เราสู้เธอไม่ได้ ไม่อย่างนั้นเราก็เซ็นชื่อกันเถอะ ยกกลุ่มจงเหอให้เธอ แบบนี้ยังดีกว่าขาดตับขาดปอด ใช่ไหม กลุ่มจงเหอเป็นสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาเอง ถึงแม้ว่าจะล้มละลาย ฉันก็ไม่สามารถนั่งมองมันได้เฉยๆ ถูกทำลายโดยคนอื่น นั่นไม่ใช่เรื่องที่คุณจะตัดสินใจได้ มาที่นี่ รีบให้เขาเซ็นชื่อให้ฉัน ฉันจะดูว่าใครกล้าทำ คุณกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง คุณโจ รีบให้คนของคุณจัดการเธอให้เสร็จ คุณไม่ใช่แค่ต้องการเงินเหรอ เราหาวิธีคืนเงินได้ไม่ใช่เหรอ คุณสามารถทำได้ เงินสิบพันล้านนี้ เธอเป็นแค่คนทำความสะอาด คุณอย่าเชื่อคำพูดของเธอเด็ดขาด โจจิงหลาน ฉันมีบัตรใบนี้
您先，
ท่านเก็บไว้ก่อน ถ้าไม่พอ เราจะขายทุกอย่างที่มี ก็สามารถคืนให้ท่านได้ รีบเก็บบัตรเก่าของคุณไปเถอะ อย่าทำให้ตัวเองอับอายที่นี่เลย เย่ ฉันรับใจดีๆของคุณแล้ว เงินเหล่านี้ยังไม่พอเลย แค่ค่าทำความสะอาดเล็กน้อย จะคืนได้จริงเหรอ ช่างไม่รู้จักตัวเองจริงๆ คุณทำความสะอาดที่น่ารัก ถ้าคุณอยากทำตัวให้ดูดี
打肿脸充胖子，
งั้นฉันจะทำต่อหน้าทุกคน ฉีกหน้าของคุณออก คุณมีสถานะอะไร
两边自己什么身份？
กล้ามาแสดงอำนาจต่อหน้าฉัน
装腔作势。
โจจิงหลานท่านดูสิ ป้าเงินในบัตรของคุณนั่น ยังไม่พอให้คนอื่นเคี้ยวเลย ตอนนี้คุณทำให้โจจิงหลานโกรธแล้ว ฉันจะดูว่าคุณจะจบเรื่องนี้อย่างไร บัตรใบนี้เป็นบัตรดำสุดยอด
是至尊黑卡。
คนนี้มีความสัมพันธ์กับสี่ตระกูลใหญ่ในเซี่ยงไฮ้ ความสัมพันธ์คืออะไร คุณหญิงเย่ ขอพูดคุยสักครู่ได้ไหม ดีดีดีคุณหญิงเย่ บัตรดำสุดยอดใบนี้มาจากไหน บัตรดำสุดยอด เธอดูเหมือนจะกลัวบัตรใบนี้มาก ไม่สนใจแล้ว
哦，
คุณพูดถึงบัตรดำสุดยอดใช่ไหม
至尊黑卡呀，
นั่นคือ คนอื่นขอให้ลูกชายฉันให้เขา สี่ตระกูลใหญ่ในเซี่ยงไฮ้ ถึงกับขอให้ลูกชายเขารับสิ่งนี้ บัตรดำสุดยอด คงไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้หญิงคนนี้มีฐานะไม่ธรรมดา คุณหญิงเย่ เมื่อกี้น้องสาวได้ทำให้ไม่พอใจ กรุณาอย่าคิดมากนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เงินสิบพันล้านนั้น ไม่ต้องรีบ เมื่อไหร่มีค่อยคืน ดีมาก งั้นเชิญทางนี้ ไปกันเถอะ คุณหญิงเย่ เชิญนั่ง คุณหญิงเย่ กรุณานั่ง คุณโจ คุณทำไม เธอเป็นแค่คนทำความสะอาด คุณ คุณกำลังสอนฉันทำงานอยู่เหรอ อย่าคิดว่าการพึ่งพาฉัน ฉันจะให้คุณทำ ประธานกลุ่มจงเหอ ฝันกลางวัน คุณโจ คุณไม่เคยสัญญากับฉันมาก่อนเหรอ หุบปาก คนที่ไม่รู้จักบุญคุณ คนที่กินในบ้านแต่ไปข้างนอก ฉันจะเป็นไปได้อย่างไร จะให้คุณอยู่ข้างๆฉัน
我的身边。
คุณหญิงเย่ ผู้หญิงคนนี้หลายครั้ง ไม่เคารพท่าน น่ารังเกียจจริงๆ ท่าน ท่านดู คุณโจ โปรดไว้ชีวิตเถอะคุณโจ ท่านไม่ได้ทำให้ฉันโกรธ คุณเย่ ไม่ไม่ไม่คุณเย่ เป็นเพราะฉันมองคนต่ำไป ฉันไม่ใช่มนุษย์ ท่านอย่าถือสาเรื่องเล็กน้อยเลย โปรดไว้ชีวิตฉันเถอะ โปรดให้ฉันมีชีวิตรอด ได้ไหม คนที่ท่านทำให้ผิดคือคุณเชิง
谢总，
ขอโทษ เป็นความผิดของฉันทั้งหมด ฉันไม่ใช่มนุษย์
我不是人，我不是人，
พอแล้ว ลาออกเองเถอะ ฉันไปแล้ว
我自己走。
คุณผู้หญิงเย่ คุณเชิง ขอโทษจริงๆ เมื่อกี้นี้ ฉันแค่ล้อเล่น อย่าคิดมากเลยนะ
千万别往心里去。
พวกคุณทำงานต่อเถอะ ฉันขอตัวไปก่อนนะ พวกคุณทำงานกันเถอะ นี่คือคุณเย่สุยะ ที่จริงแล้วเธอเป็นใครกันแน่ คุณเย่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ในบัตรนี้ คือเงินของลูกชายฉัน ที่เขาให้ฉันเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อ้าวไม่ต้องสนใจแล้ว ยังไงก็ตามวิกฤตหนี้สินของบริษัทเรา ได้ถูกแก้ไขแล้ว ฉันจะไปเอาสปาร์คลิ่งไวน์มาฉลองกันหน่อยนะ ทำไมคุณโจ ถึงได้เห็นบัตรของคุณเย่ ท่าทีเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ นี่ไม่ใช่บัตรนี้เหรอ เอาเครื่อง พี โอ เอส มาให้ฉัน นี่ นี่ โมหยานหง เกิดเรื่องใหญ่แล้ว วิกฤตหนี้สินของกลุ่มจงเหอได้ถูกแก้ไขแล้ว คุณพูดว่าอะไร โจจิงหลานเพิ่งโทรหาฉันเสร็จ เธอบอกว่าไม่ร่วมมือกับเราอีก ร่วมกันต่อสู้กับกลุ่มจงเหอ เธอยังบอกอีกว่า ไม่ให้คุณยุ่งเกี่ยวกับเชิงเฉินชวนอีก มิฉะนั้น คุณจะรับผลที่ตามมาไม่ไหว โจจิงหลานผู้หญิงคนนี้ โมหยานหง แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป ถ้าอย่างนั้นถ้าอ่อนแอไม่ได้ ก็ต้องใช้วิธีที่แข็งแกร่ง เย่ เรื่องวันนี้ต้องขอบคุณคุณ ไม่อย่างนั้น ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรจริงๆ นี่คือสิ่งที่ฉันเป็นหนี้คุณ คุณเป็นหนี้ฉัน หรือว่าคุณเคยรู้จักฉันมาก่อนเหรอ ฉันเป็นแค่คนทำความสะอาด ก่อนหน้านี้จะไปรู้จักได้อย่างไร
认识像谢总这样的大人物啊？
คนสำคัญอย่างเชิงเฉินชวน เชิงเฉินชวน ฉันจะต้องทำให้คุณจำฉันได้อีกครั้ง เย่ บริษัทของเรา ครั้งนี้สามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้ คุณมีส่วนสำคัญ คุณพูดเรื่องนี้เหรอ ฉันก็สงสัยมาตลอด ต้องเป็นคนที่นามสกุลโจ
一定是姓周的那女人的P O S 机出问题了。
เครื่อง พี โอ เอสของผู้หญิงคนนั้นมีปัญหาแล้ว ถ้าบาดแผลนี้ทิ้งรอยไว้
要是留下疤，我
ฉันต้องรับผิดชอบให้ถึงที่สุด เชิงเฉินชวนดื่มมากไปพูดเรื่องไร้สาระ
谢总真是多说胡话，
แขนขาแก่ๆของฉัน
这胳膊老腿的。
การมีรอยแผลก็ไม่เป็นไร ครั้งที่แล้วที่คุณใช้ไม้กวาดบังมีด ไม่เหมือนแขนขาแก่ๆ เย่ คุณมีกลิ่นที่คุ้นเคย อบอุ่น มีกลิ่นของดวงอาทิตย์ ก็เป็นคนทำความสะอาด
清洁工嘛，
เช็ดโต๊ะทุกวัน
天天擦桌子，
อาจจะเป็นกลิ่นของน้ำยาทำความสะอาด
说不定是沾了什么清洁剂的味儿。
เย่ เราเคย ถ้าเรารู้จักกันจริงๆก็ดีสิ จะเป็นไปได้ไหม เราก็เคย
就。
ซูยะ ขอบคุณคุณ ทำอะไรอยู่ พวกคุณทำอะไรอยู่ เชิงเฉินชวน เชิงเฉินชวน เชิงเฉินชวนคุณอยู่ที่ไหน เชิงเฉินชวน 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 ซูยะ คุณมาได้ยังไง รีบไป อย่ามายุ่งกับฉัน รีบไปเถอะ ตราบใดที่พวกคุณยอมปล่อยคน จะพูดคุยยังไงก็ได้ คุณเป็นอะไร พูดคุย คุณก็สมควรหรือ มอหยานหง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับซูยะ คุณปล่อยเธอไป คุณดูเหมือน
你好像对这个清洁
กับคุณป้าทำความสะอาดคนนี้สนใจมากเลยนะเกี่ยวอะไรกับคุณผู้ชายที่เลวไม่รับเหล้าเชิญแต่รับเหล้าลงโทษโมหยานหงคุณหยุดเถอะ โมหยานหงฉันขอเตือนให้คุณปล่อยมืออย่าทำสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจ ชีวิตนี้ของฉันยังไม่เคยทำมาก่อนสิ่งที่ทำให้ฉันเสียใจเฉิงชวน คุณอยากให้ผู้ชายของคุณมีปัญหาหรืออย่าทำอะไรที่ไม่คิด โมหยานหงถือว่าฉันขอร้องคุณแล้วกันขอแค่ปล่อยซูหยาไปคุณให้ฉันทำอะไรก็ได้ไม่ ยินดีต้อนรับคุณเย่
恭迎叶总。
ลุกขึ้นเถอะม่านชิงมีข่าวล่าสุดเกี่ยวกับแม่ฉันไหมข้ารับใช้ได้ส่งคนไปตรวจสอบแล้วคุณหญิงเย่ไม่มีอันตรายใหญ่แล้ว พี่ชิงไม่ดีแล้วคุณหญิงเย่หายไปอะไรครอบครัวใหญ่ทั้งสี่ของพวกคุณทำอะไรกันอยู่แม้แต่ความปลอดภัยของแม่ฉันปกป้องไม่ได้เลยหรือฉันรอการละเลยหน้าที่ขอให้คุณเย่ลงโทษด้วย ประธานกรรมการสิ่งที่ต้องทำด่วนคือการหาตำแหน่งของคุณยายเย่เรียกคนทั้งหมดมาที่นี่ทันทีเริ่มการค้นหาทั่วทั้งเมืองต้องรับประกันความปลอดภัยของแม่ฉันใช่คุณหมายถึงคุณยินดีที่จะทำเพื่อคุณยายทำความสะอาดคนนี้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมถูกต้องคุณเชิงอย่าตอบตกลงกับเธอพวกเขาไม่กล้าจะทำอะไรกับฉันเหรอขอเธอปล่อยเธอไป แน่นอนแต่ตอนนี้ฉันโกรธมาก
生气。
คุณนี่ชดเชยให้ฉันหน่อยฉันจะปล่อยเธออึ ผู้ชายที่ไม่รู้จักคุณค่าของสุราต้องดื่มสุราลงโทษปล่อยเขามีอะไรให้มาที่ฉันซูหยะคุณอย่าพูดเลย ให้เธอเงียบไป โมหยันหงคุณผู้หญิงที่ไร้ยางอาย ไร้ยางอายฉันยังมีที่ไร้ยางอายกว่านี้ คุณจะทำอะไร คุณจะทำอะไร คุณหยุดเดี๋ยวนี้ จับพวกเขาให้ฉันทำให้ฉันตายผู้หญิงคนนั้น หลบไปหลบไปหลบไป ซูยะซูยะซูยะ เชิงชวนอย่ามายุ่งกับฉันรีบหนีไปซูยะ เชิงชวนอย่ามายุ่งกับฉันรีบหนีไป อย่าหนีหยุด วิ่งต่อไปสิ เยซูยะพวกคุณเชิงเฉินชวนรีบหนีเถอะ ฉันจะสู้กับพวกคุณแล้ว เยซูยะแท้จริงแล้วคุณคือคนที่ช่วยฉันในปีนั้น